มาพี่น้องมาพาเบิงตลาดดอกไม้ครับผม เบิงพริกพี่น้อง งามบ่พี่น้องแหมพริกอีหยังหน่วยแดงบักใหญ่ <laughs> เออน่ะโอ้โฮงามครับพี่น้อง อืมสวนดอกไม้เขาครับผม สวนดอกไม้สวนดอกไม้อันนี้ก็งามจักดอกอิหยังพี่น้องงามงามพู้นน่ะ อันนี้มื้อนี้พามาชมดอกไม้งามๆเลยพี่น้องเอ้ยดอกไม้ในไต้หวันครับ ชมงามๆเลยพี่น้อง อันนี้ก็ดอกอิหยังก็บ่รู้นี่ เบิ่งแหน่สวยครับ มีแต่สวยๆครับพี่น้อง อันนี้ดอกบ้านเราก็มีนี่ บ้านเราก็มีครับนี่ อืม บ้านเราก็มีนี่ บ้านเราก็มี นี่ งามๆเลยครับ เยอะแยะไปหมดเลยพี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง ดอกไม้สวยๆทั้งนั้นเลยอู้ข้างใน อันนี้ก็จะเป็นโซนปุ๋ยนะ โซนปุ๋ยโซนในกระถาง อืม อันนี้เป็นไม้ยืนต้น ไม้ยืนต้น ดอกมะลิ ดอกไม้ในไต้หวันพี่น้องก็งามอยู่ครับผมก็มีแตกต่างจากบ้านเราก็หลายอย่างครับผม อันนี้ไม่รู้ต้นอะไรเนี่ยพี่น้องเบิ่งบ้านเราก็มีอยู่ครับเนาะอืมมีอยู่นี่มีมีแม่นอยู่โอ้แต่ต้นนั้นนี่ก็สวยเว้ยยาวขุดโลดดีพี่น้องเดี๋ยวสิให้เบิ่งนี่เห็นบ่ <laughs> มองแบบนี้มันมันบ่ปานใดนี่มันต้องมองจั่งซี้วันนี้ดอกอะไรก็ไม่รู้ครับเดี๋ยวมาดูนี่บ่สะออนหยังดอกพี่น้องสะออนพริกนี่แหมโอ๊ดเบิ่งเนาะแดงโล่เลยกำลังสิกลับบ้านแล้วครับผมก็เลยพาพี่น้องมาแวะเบิ่งไอ้ดอกไม้มีฮอดสะระแหน่พี่น้องเบิ่งแหน่อืมกระถางละหกสิบบาทสะระแหน่อืมหลากหลายอย่างอยู่ครับผม <sighs> โอเคจ้ะพี่น้อง โอเคครับ โอเค บ่มีอิหยังมากมายครับผมพามาชมดอกไม้สวยๆ แล้วก็ได้อะโวคาโดไปแล้วหนึ่งถุง โอเคจ้ะพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า